<coughs> โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้ไฟไหม้ป่า ในเขตชนบทบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไม้ทำลายป่านะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ไหม้ทั่วไปเบิดเลยพุ้นน่ะ บริเวณรอบๆ มีแต่หมอกควันเนาะพี่น้องเนาะ ฝุ่นมลพิษเนาะพี่น้อง ผู้เห็นบ่ บ่าวโอเคสิซูมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพุ้นน่ะ ป๊าด ตาย้านฮ้าย ตัดไม้ทำลายป่าเนาะ ตอนนี้เพิ่นบุกเบิก อันที่ดินคือว่าบ่อนทำมาหากิน หรือว่าปลูกมันสำปะหลังนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สิมีต้นกล้วยแหน่ แล้วก็มันสำปะหลังแหน่ อันนี้สิเป็น อันนี้ที่เป็นที่อีกบ่อนหนึ่งเนาะ ที่บุกเบิกไปแล้ว กำลังก่นมันเป็นทีเดียวเนาะ อันนี้อีกสวนเฒ่าแม่ บ่าวโอเค สปป ลาวเนาะ อีกชนบท เพิ่นมีอยู่สามที่เนาะ 3 ไร่ เพิ่นบุกเบิกไปแล้ว ได้หาก็ได้ 3 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หาก็ได้ 3 ไร่ อันนี้กำลังจูดอยู่ เห็นบ่หมอก ควันไฟเนาะ เพราะว่าหยัง เงินเท่านั้นนะครับ ตังค์นะครับผม ตังค์เท่านั้นที่อยู่ได้เนาะ อยู่สิได้เพิ่นกับปีนภูเขาทำไรก็ต้องไปหาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตัดไม้ทำลายป่าปลูกมันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นราคาเลยตอนนี้เนาะ มันตอนนี้กิโลละ 20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทาง สปป ลาวเนาะ เพิ่นขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ให้แอคทีฟหรือว่าเนาะพี่น้องเนาะ แอคทีฟให้พี่น้องบุกเบิกกัน ดอกที่ดินเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดปลูกมันปลูกฮั้วสวนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีที่ดินตอนนี้ถือว่ารวยเนาะ มีที่ดินเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบทบ้านนอกคอกนาเฮาแหละพี่น้องเนาะ ก็อยู่ไสก็ทำมาหากินคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หากินคนละแบบกันละเนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบทเพิ่นก็สิปลูกมันทางบ้านบ่าวโอเค คู่หลังคาเฮือนเลยพี่น้องเนาะ หมู่บ้านบ่าวโอเค ก็สิปลูกมันเด้อพี่น้อง ผู้ใดใจดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องบ่าวโอเคเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ไฟลุก ทีนี้มันก็สิโล่งเนาะพี่น้องเนาะ เอารถฟอร์ดมาไถ บางทีก็บางคนก็เอารถฟอร์ด บางทีบางคนก็เอารถไถนี่แหละ ไถไถเอาเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกมันเนาะ เวลาขายมันก็ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เด้ อันนี้ทางเข้าไฮ่ ไฮ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางเข้าสวน เข้าสวนเข้าไร่บ่าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแม่บ่าวโอเคแหละพี่น้องเนาะ ต้นไม้แถวนี้เพิ่นก็เริ่มถูกทำลายเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ต้นไม้ก็หลาย เมื่อก่อนนั่น 10 ปีขึ้นหลังเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ประมาณ 6 7 8 ปีนี่มีโรงงานรับซื้อมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกลายเป็นสินค้านำส่งออกไปต่างประเทศเลยพี่น้อง ความต้องการแบบว่ามันเนาะ เป็นแป้งเนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบทหรือว่าอ้อยมันเนาะ อยู่บ้านบ่าวโอเคนี่ ดงดอนบ่ได้เหลือเนาะ ที่ดินพากันบุกเบิกมาแล้วพี่น้อง โอเค พี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากติดตามช่องน้อยๆ ช่องบ่าวโอเคแหน่เด้อ ขอบคุณพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำเด้อ อ้ายๆ เอ้ย สุผู้สุคนเนาะ สำบายดีสุผู้สุคน ภาพลาภาพบรรยากาศ สบายดี